ท่านผู้ชมที่เคารพครับจากนี้ไปสิพาท่านไปเบิง โคกหนองนาแบบมานาเฮาครับ ตอนนี้กำลังย่างลงจากโคกครับ ตอนนี้มาหาหนอง หนองก็เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาไปแต่ว่ามื้อนี้สิ เน้นเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องนาครับเรื่องนา โคกแล้วก็หนองและที่นี่นา แบบ สไตล์มานาเฮาครับ <coughs> นี่ไปเบิ่งขับทาง ไปหน้าที่เขาสิ ยืนออกไปทางด้านซ้ายเนี่ย ถมทีไหมครับ ถมทีไหม ดินก็ยังบ่ทันแน่น ที่ ใน ผืนหน้านี่ มันเป็นไฮหน้า จากนี้มันที่ยืนลงไปพุ่นครับขวาง เขาก็เลยเฮ็ดถนนตัด จากหน้าสามไฮนี่กลายเป็นหกไฮครับ ปีนี้ได้เฮ็ดเองครับ ทุกปีนี่ให้เขามาเฮ็ดนา เขาก็เอาค่าเช่า แต่ปีนี้ เขาบอกว่ามันหน่อยนี่เขามาขุด ขุดคลองแล้วเฮ็ดถนนกลางนาเนาะ เลยได้เฮ็ดเองพอเฮ็ดเองบาดนี้ เมื่อได้ขุดถนน เลยได้บ้านเขาซ่า ส่วนหนึ่งก็บ่เกิดครับบาดนี้ส่วนหนึ่งบ่เกิด นี่ก็เลยได้หาซื้อกามา นี่ให้นี่ ให้ คนมาดำมือนี่เป็นมือที่ เขาจะมาดำนาเสริม บ้านเฮาก็คือว่ามาสามเขา มาสามเขาคือมาเสริมมาซ่อม ซ่อมในส่วนส่วนที่ เขาบ่เกิดครับ ครับ ได้พี่น้องมาจากบ้านดอนจิงโท มาดำนาให้ครับ นี่ครับลักษณะพื้นที่เฮานี่ จากนี้ นี่ให้หน้าให้นี่แหละครับ ที่สุดนี่แล้วก็ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็สุดทั้งทั้งขอบเขตต้นเสานี่ ที่เขาลงมานี่ครับ พ่อ มาขุดถนน กว้างประมาณห้าหกเมตรนี่ครับ ช่วงนี้กันเรามาระวังเกี่ยวกับ บ่ให้ น้ำกัดเซาะถนนครับ เรามาระวังเต็มที่ดูแล ใส่ท่อ ระบายน้ำ ให้น้ำไหลลงครับ ด้านนี้ก็เป็นคลองครับขุดเลิก ส่วนส่วนด้านนั้นนี่ขุดข้างเดียวเลิกสองเมตรครับ ด้านทางเขาด้านนี้ก็เมตรเคิง ด้านนี้ก็เมตรเคิงครับ มีคลอง อยู่ข้างถนน เม็ดเคิงครับ ลักษณะเป็นไฮที่หนึ่ง ไฮที่สอง นี่ตอนนี้พี่น้องเพิ่นกำลัง มาดำหน้าให้ คือช่วงนั้น พอบ้านเขาแล้ว พอดีผู้ดำหน้าเพิ่นสั่งกาแฟ กาแฟมานาเฮาครับ อืมเพิ่นกำลังเอา กาแฟที่สั่งน่ะลงมาให้ เอาบริการถึงที่เลย
ได้หลงยังมายากว่า มากระตุ้นดำหน้า
อืม เป็นไดครับดำหน้าบ้านนี่ ตอนนี้ให้นี่แกนบ่
แกนกับแกนค่ะนี่
มองแกนกับแกน
เยอะเยอะแล้ววัน
มองบ่แกนกับบ่แกน ระวังอยางเลยมาแถวนี้เด้อนี่ตกหลุมเลยนี่ อืม ก็มีอยู่สามไฮครับ นี่ไฮที่หนึ่ง ไฮที่สอง ที่เขาบ่เกิด
เห็นกบตัวหนึ่งอยู่หันคุบประทัน
เออ
ว่าสิคุบไปขัวว่าสัน
อ่า <laughs> นั่นไฮที่สาม ครับ นี่นี่ครับเจอแล้วครับ ตัวนี้ต้องฟ้ามาอุด ถ้าบ่ฟ้ามาอุดนี่เขาเอิ้นว่า น้ำใดหูปูใดห้อย มันสิเลิกไปเรื่อยทำให้ถนนขาด นี่จะต้องรีบมาอุดครับ มื้อนี้ก็เพิ่งมาเจอเมื่อคืนฝนตกครับ ถ้าอุดดีนี่มันก็ ก็ น้ำชะลอแล้วก็สิไหลลงไปตามท่อ ตอนนี้สงสัย มันบ่แข็งแรงมั้งครับ
ไม่กาแฟไฟน่าสิกินพี่เอ้ย
นี่ครับต้นกล้า
ซื้อกาแฟมากิน
นี่ต้นกล้า ต้นกล้า ข้าว ตัวนี้เป็นข้าวเจ้าครับข้าวเจ้า หลายปีแล้วครับรวมว่าเป็น สามสิบสี่สิบปีแล้วบ่ สามสิบกว่าปี ผมบ่เคยได้จับต้นเขาจักเทื่อจับต้นเขาต้นกล้า เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดนา หน้าวานโดยเฉพาะหน้าดำนี่บ่ค่อยได้เฮ็ด แล้วก็เราบ่ค่อยได้จับอีกเลย เพิ่งได้มาสัมผัสตอนนี้แหละครับ
แม่น่ะกินมาได้
ไฮที่สอง ไฮไฮที่สามท่านี่ก็ไฮที่สี่ นี่ไฮที่ห้าครับ ก็นี่ไฮที่หก นะครับ ไปเบิ่ง ต่อครับไปเบิ่งต่อ ทางมานาเฮาก็พยายามสิหาต้นไม้มาปลูกครับ หาต้นไม้มาปลูก ตาม ถนนเส้นนี้แหละครับ เพื่อว่าสิได้ขี่รถลงมาเบิง ต่อไปถนนคงสิแน่นนี่ต้นนี้ก็สุดอีกครับ ที่นี่สุดอีกแล้ว โอ้ ต้องต้องสิได้ซ่อมแซมครับ ต้องรีบซ่อมแซม นี่ต้นต้นบักยางมั้งต้นบักยางต้น นี่ครับแต่ละไฮก็สิมีถนนทางทางรถไถลงไปลงไปไถนาครับ ด้านนี้คือกัน เพราะฉะนั้นปรับปรับให้สวยงาม พอดีหน้าฝนมาก่อน รถก็ลงบ่ได้ครับ นี่ต้นทองอุไร ทองอุไรต้นนี้คือสิทำท่าสิตาย นี่ครับ เขาก็เฮ็ดถนนมาฮอด ฮอดไฮ่นี่ไฮ่ที่สามเนาะ แบ่งออกมา มันก็เลยกลายเป็นไฮ่ที่สี่ ไฮ่ที่ อ่าไฮ่ที่สาม ไฮ่ที่สาม ไฮ่ที่สี่แบ่งออกมาได้นะครับ เป็นหกไฮ่ครับ จากจากไฮ่ยาว แต่ส่วนนี้ ก็ถมดิน ยื่นออกมาทางด้านซ้ายอีกครับ หาต้นไม้มาปลูก ใน พื้นที่หน้าเฮานี่ก็ ก็จะไปถึงโน่นครับ ไปถึงคลอง ตามทิวไม้นั่น มันเป็นคลองคลองน้ำที่ไหลลงไปห้วย ห้วยเรือครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมตกเมื่อคืนนี่ แต่ละ แต่ละไฮ่นี่เขาสิใส่ท่อ ท่อสามนิ้ว ไหลบ่ทันครับ โดยเฉพาะ ทางนี้ก็สามไฮ่ลงมานี่ แล้วก็ด้านนี้ ก็สามไฮ่ลงมานี่ ทำให้น้ำระบายบ่ทันเพราะว่าท่านก็ท่อสามนิ้วเด็ดมื้อนี้เตรียมครับเตรียมอยู่ เตรียมท่อสี่นิ้ว มาเสริมอีก เพื่อให้น้ำไหลเร็วขึ้น นะครับ กำลังอยู่ในขั้นตอนจัดระบบน้ำอยู่ครับ ที่ห้องก็สิถึงถึงตัวนี้ครับ แต่ในโครงการเขาเอาแค่นี้ ตัวนี้ก็เป็น อาชี พูดปลูก บัวปลูกหยังก็ได้ครับในโอกาสต่อไป นี่ครับ เป็นเริ่มโครงการใหม่ครับ ใน ในพื้นเนี่ยเขาก็ปลูกต้นปอเทืองครับปลูกต้นปอเทืองเอาปอเทืองมาหว่านกำลังเกิดครับ กำลังเกิด เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ซ่อมถนนครับเห็นละ มื้อนี้ก็เพิ่งได้ลงมาครับ ท่านผู้ชมถ้าหากว่าผ่านมาทางนี้ครับ มานาเฮา ก็มาเบิ่ง เฮาเฮ็ด มานาเฮาเฮ็ดโครงการ เฮ็ด แบบนี้แหละครับที่ว่ามานี่แหละครับ ผู้ชมมีแนวคิดยังดีๆก็ เสนอพอสักมาเกี่ยวมาได้เลยครับเด้อ เพื่อสิได้มา สร้างเสริมให้มันดีสวยงามขึ้น หาหมู่อยากมาย่างเล่นบรรยากาศ ชิวๆเบิ่งต้นเขา นี่น่า ก็สิหาต้นไม้ต้นหยังมาปลูกให้มัน ร่มรื่นในโอกาสต่อไปครับ ด้านนั้นก็คือส่วนที่เป็นหนองแล้วก็ แล้วก็ บ้านนะครับบ้าน แล้วก็มาหนอง โขกหนองแล้วก็หน้าครับ เบิ่งต่อครับ เป็นไดเมื่อยบ่ครับ พอดีมื้อนี่บ่แดดเนาะ เออมันครึมดี แปลว่ามื้อนี้ อันมานาเพิ่นบ่ให้ฮ้อนดอก เพิ่นให้ผู้ มาซอยงานนี่ สบายสบาย
ค่ะ สีดำค่ะ ใช่ตูดเด้อค่ะตูด
เออบ่ทายดอกมันไกลอยู่
มาไทยเดี๋ยวมันจะถือว่า
มันอยู่ไกลอยู่ดอก
ถืออยู่ไกลอยู่ดอก
อืมเพิ่นบอกว่าจะทายมาไกลเลยเด้อว่าซั่นว่า เห็นเว้ากับท่านผู้ชมเพิ่นคิดว่าวิทยุแม่นบ่ ก็ยังผู้ใดเว้าอยู่ไสวะ
มันว่ามันมีพายุมันก็เลยว่าเปิดแห้งๆไงพายุเพิ่นมาสิ
อืม ครับ ตั้งแต่เว้ากับท่านผู้ชม
จังซี่แต่มันมันใหญ่กี่มันเปิดเพลงตุ่มตุ่มนี่เนาะหน่อย
นี่ครับ
บรรยากาศดังตึงตึงตึง
เป็นไดพอเบิ่งบ่บรรยากาศ
อากาศ
สถานที่เป็นได อืมอืมขอบคุณหลายๆ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง แต่แต่ช่วงนี้เลิกได้ครับนี่ เพราะว่ามันขุดข้างเดียว ถ้าหากว่าบ่ขุดขุดเลิกก็บ่ได้ดินมาใส่นี่ สองเมตร เผลอๆบ่ได้เด้นี่ อาจสิตกลงไปก็ได้ เรา ปีนี้คิดว่า ในสองไฮนี่ไฮที่ห้าที่หกนี่ ไฮสุดท้ายไฮที่หกเนาะ ไฮกลางไฮที่ห้า ว่าสิเอากุ้งมาลงเด้อล่ะลงกุ้งธรรมชาติมาลงเอ้ยกุ้งอืม ก้ามกรามนี่แหละมาลงแบบเลี้ยงธรรมชาติ เป็นยังไงก็ว่ามัน ใหญ่ขึ้นมากก็สิให้อยู่ในนี่ละอยู่ในไฮนี่ละ สิทดสอบไปเรื่อยๆครับ อาจจะมี แพเขียว ผ้ามากัน เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องทั้งหกห้องหกไฮนี่ เลี้ยงปลาแต่ละชนิด จักสิเป็นยังได้เป็นความคิดครับ ก็สิค่อยเฮ็ดไปครับ ก็ขอขอขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชม ช่องมานาเฮา มีหยังดีๆก็แนะนำภาษามาเกี่ยวมาได้เลยครับเด้อ เพื่อจะได้ ปรับปรุงบางทีบางเทื่อมันก็ คิดบ่ออกครับ ก็ต้องเพิ่งพาใจสำหรับท่านผู้ชมที่มีประสบการณ์นะครับ ทั้งผู้ผมก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไป นะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ